หนึ่งนาทีคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอโนนไทยมาเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ เนื่องจากมีส่วนที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะเนี่ยถึงสองด้านเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนนหินคลุกนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ หก เมตรเลยนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวานะคะ ขายยกแปลงในราคา สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้นะคะสามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะคะ ภายใน สามสิบหก งวดหรือ สาม ปีเลยค่ะ ก็ถ้าซื้อเป็นเงินสดนะคะ ก็ลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ห่างแปลงของเราไปเพียงแค่ หกสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ เส้น หกศูนย์หนึ่งเก้า เส้นจากอำเภอโนนไทยไปยังอำเภอโนนสูงเนี่ยเข้ามาเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านตะขอหมู่ที่ ห้า ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปเต็มๆของเราได้นะคะ ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ